ก็คือมึงแอบจับนมแม่กูใช่ไหมอ่ะเอ้ยใครเปิดไฟวะ อ๋อใครควรให้พ่อหน่อยลูก ไอ้ครับ
คริสเตียโน โรนัลโด เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 1985 บนเกาะมาเดรา ประเทศโปรตุเกส ในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่เขามีพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็ก เขาเริ่มเล่นให้ทีมท้องถิ่นตอนอายุแค่ 8 ขวบ และในวัย 12 ปี โรนัลโดต้องย้ายมาอยู่ลิสบอนตามล่าฝัน แม้จะคิดถึงครอบครัว แต่เขาไม่ยอมแพ้ ในปี 2003 เขาเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่ทำลายสถิติสำหรับดาวรุ่งในตอนนั้น และที่นี่เขาก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก โรนัลโดคว้าบัลลงดอร์ถึง 5 สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 ครั้ง และเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของหลายเวที นอกจากในสนาม โรนัลโดยังทำงานเพื่อสังคม บริจาคเงิน และช่วยเหลือผู้คนทั่วโลก จากเด็กชายบนเกาะเล็กๆ สู่ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ โรนัลโดคือแรงบันดาลใจที่สอนว่า ถ้าคุณฝันและสู้ คุณก็ทำได้ โรนัลโดคือแรงบันดาลใจของคุณหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามสมองบวม
แอตแลนติกเคยมีอยู่จริงไหม หรือเป็นเพียงนิทานเปรียบเปรยของเพโตร หลายคนพยายามค้นหาและอ้างว่าพบหลักฐาน เช่น โครงสร้างโบราณใต้น้ำแถวบาฮามาส หรือวงแหวนริชาร์ดในทะเลทรายซาฮาราที่บางคนเชื่อว่าอาจเคยเป็นแอตแลนติก มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับแอตแลนติกที่น่าสนใจ เช่น
นี่คือเรือรบควีนอลิซาเบธเรือบรรทุกเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดของทัพเรืออังกฤษ เรือรบลำนี้มีความยาวถึง 280 เมตร และสามารถรองรับเครื่องบินรบได้ถึง 40 ลำ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึง F-35B Lightning II ที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้ ไม่เพียงแต่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือ HMS Queen Elizabeth ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางทะเล และอำนาจการป้องกันของสหราชอาณาจักรกับขีดความสามารถระดับโลก HMS Queen Elizabeth กำลังสร้างอนาคตใหม่ของการป้องกันทางทะเล
เคยสงสัยไหมว่าซานตาคลอสมีที่มายังไง ซานตาคลอสเริ่มมาจากนักบุญนิโคลัส พระในศาสนาคริสต์ช่วงศตวรรษที่ 4 เขาเป็นที่รู้จักในฐานะคนใจดีที่ชอบมอบของขวัญให้เด็กๆ และช่วยเหลือคนยากจน พอตำนานแพร่ไปยุโรปก็เริ่มเปลี่ยนไป จนช่วงศตวรรษที่ 19 ในอเมริกาซานต้าในชุดสีแดงขาวก็มาจากการโฆษณาซานตาคลอสอาจไม่ใช่แค่คนในตำนาน แต่คือความสุขและการแบ่งปันที่เราส่งต่อให้กันในช่วงเทศกาล แล้วคุณล่ะเคยได้ของขวัญจากซานต้าหรือยัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสมองบวม
และนี่คือคุณตอนเด็กเมื่อหัดขึ้นลิฟต์เองคนเดียวครั้งแรก นี่ชั้น 5บ้านเราเองไงกดปิดเลย เจอ ใครวะ ไม่ใคร เหนียวแม่งแม่จ๋าช่วยด้วยแม่
ที่นี่คือทะเลทรายซาฮาราที่ที่ธรรมชาติได้สร้างความยิ่งใหญ่ในทุกเม็ดทรายภูมิประเทศที่ไม่มีวันเหมือนกัน เนินทรายสูงกว่า 100 เมตร และความสวยงามจนยากจะบรรยาย ที่นี่เพื่อนๆสามารถขี่อูฐท่ามกลางทะเลทรายสุดกว้างใหญ่ ตกเย็นท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีทองสวยงาม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการชมวิวทะเลทราย และนี่คือบ้านของชนเผ่า
Bedouin.
ที่มีชีวิตผูกพันกับทะเลทราย เป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและน่าค้นหา ทะเลทรายซาฮารา สถานที่คุณจะได้สัมผัสความสงบและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง
เพื่อนๆเชื่อเรื่องมิติที่ซ้อนทับกันไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในปี 2000 และมันน่าขนลุกมาก มีชายคนหนึ่งในสเปนที่ขับรถกลับบ้านในเวลากลางคืน แต่เขากลับพบว่าถนนที่เขาขับอยู่ทุกวันมันเปลี่ยนไป เขาเล่าว่าเขาเห็นป้ายถนนที่ไม่เคยเห็นชื่อมาก่อน บ้านทุกหลังดูแปลกตา และไม่มีใครที่เขารู้จักเลย เขาขับรถวนอยู่นานจนกระทั่งกลับมาที่ถนนเดิม และทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นการหลุดไปในมิติที่ซ้อนทับกันชั่วคราว และเพื่อนๆล่ะ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่จินตนาการของเขา และถ้าเป็นคุณจะกล้าขับผ่านถนนนั้นอีกไหม ลองคอมเมนต์มาดูหน่อย สมองบวม
รู้ไหมโคคาโคล่าเครื่องดื่มสุดฮิตที่คนทั่วโลกดื่มเริ่มต้นมาจากยา ย้อนกลับไปในปี 1886 ในเมืองแอตแลนตา สหรัฐอเมริกา ดรจอห์น สติท เพมเบอร์ตัน คิดค้นโค้กขึ้นมา แต่ไม่ได้ขายเป็นน้ำอัดลมนะ เขาออกแบบมันเป็นยาบำรุง เพื่อรักษาอาการปวดหัวและลดความเครียด ชื่อโคคาโคล่ามาจากส่วนผสม 2 อย่างคือใบโคคาและถั่วโคลาซึ่งช่วยเพิ่มพลัง แต่พอเวลาผ่านไป ส่วนผสมพวกนี้ถูกปรับเปลี่ยนเพื่อให้เป็นเครื่องดื่มสำหรับทุกคน จนในปี 1980 โค้กก็เริ่มฮิตในตลาดน้ำอัดลม ด้วยรสชาติที่ลงตัว การตลาดที่ล้ำสมัย และดีไซน์ขวดที่โดดเด่น โคคาโคล่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความสดชื่น และโด่งดังไปทั่วโลก ใครชอบดื่มโค้กบ้าง หรือคุณมีขวดโปรดในใจ ลองคอมเมนต์กันหน่อย และอย่าลืมกดติดตามสมองบวม
นี่คือบาเลต M82 ปืนไรเฟิลขนาด .50 BMG ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายล้างเป้าหมายในระยะไกล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ M107 ปืนนี้สามารถยิงได้ไกลถึง 2,000 เมตร สามารถทำลายยานพาหนะ เช่นเครื่องบิน รถถัง ด้วยกระสุนขนาด .50 BMG ที่มีความแม่นยำสูง บาเลต M82 เป็นอาวุธที่ใช้ในการโจมตีระยะไกลจากจุดซุ่มยิง ถูกใช้ในหลายกองทัพทั่วโลก บาเลต M82 ปืนไรเฟิลที่สามารถเปลี่ยนแปลงสมรภูมิรบจากระยะไกลได้